วันนี้ผมมีรองเท้านารีสุดคลาสสิกอีกหนึ่งชนิดมาให้ได้ชมกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นเรื่องของสีสันมากนะครับ เป็นรองเท้านารีที่ผมเองก็เลี้ยงมานานนะครับ แต่เพิ่งจะได้ดอกในปีนี้ และดูว่าน่าจะมีอีกสัก 2-3 กระถางนะครับ ที่แทงซองดอกตามมา ตัวนี้ก็คือรองเท้านารีดอยตุงนะครับ ความโดดเด่นของรองเท้านารีดอยตุงก็คือ มี ฟอร์มดอกด้านบนนะครับ ที่เป็นโล่นะครับ เป็นสีชมพู ซึ่งจะมีสีสันที่สวยงามโดดเด่นมากนะครับ รองเท้านารีเนี่ยชนิดอื่นๆสีจะ ค่อนข้างทึบนะครับ ถ้าไม่ทึบก็จะออกเป็นสีโทนสีอ่อน อย่างสีขาว ส่วนมากจะเป็นสีม่วงสีดำสีเขียวนะครับ แต่ดอยตุงเนี่ยจะเป็นสีชมพูครับ ส่วนช่วงที่เป็นกระเป๋า หรือว่ารองเท้าเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ แต่ความสวยงามก็ต้องแลกมากับ การเอาใจใส่นะครับ เพราะเป็น รองเท้านารีที่เลี้ยง ไม่ถึงกับยากครับ แต่ว่าออกดอกยาก ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ ออกดอกยากจริงๆครับ คือเป็นรองเท้านารีที่ค่อนข้างที่จะ ชอบอากาศ หนาวเย็นนะครับ แต่ผมเลี้ยงที่ภาคใต้นะครับ ก็สามารถให้ดอกได้ แต่บ้านผมก็อยู่ในหุบเขานะครับ ถ้าเป็นตัวเมืองเนี่ยอาจจะเลี้ยงไม่ได้นะครับ แต่ไม่ลองไม่รู้นะครับ <laughs> ผมก็ไม่กล้าฟันธงครับ ว่าในตัวเมืองจะเลี้ยงให้ติดดอกได้ไหม เดี๋ยวนี้มีการพัฒนาสายพันธุ์ของรองเท้านารีขึ้นมานะครับ ใช้เกสรผสมให้ติดฝักแล้วก็นำมา เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในห้องแลบนะครับ ทำให้เราไม่ต้องเก็บจากผืนป่าออกมา ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่คงความคลาสสิกแบบกล้วยไม้ป่าดั้งเดิมเอาไว้นะครับ รองเท้านารีดอยตุงเนี่ยถิ่นกำเนิดก็อยู่ในโซนภาคเหนือนะครับ พบแหล่งกระจายพันธุ์ ครั้งแรกในประเทศพม่านะครับ พบในแถบ รัฐฉาน ทางยูนนานของจีน ก็สามารถหาพบได้เหมือนกันนะครับ ในประเทศลาวก็น่าจะมีนะครับ ส่วนในประเทศไทยก็ น่าจะครั้งแรกที่ดอยตุงนะครับ พบเจอครั้งแรก จึงเป็นที่มาของชื่อดอยตุงนะครับ ก็จะให้ดอกประมาณช่วงเดือนสิงหากันยาตุลา หรืออาจจะเลทไปช่วงพฤศจิกานะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ ไม่น่าจะถึงธันวานะครับ ดอกจะเริ่มร่วงนะครับ มาดูที่ลักษณะใบของรองเท้านารีดอยตุงนะครับ ใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวเขียวใบตองนะครับ แต่ว่าที่โคนของใบเนี่ยที่ติดกับลำต้นนะครับ จะมีจุดประสีม่วง เจริญเติบโตเป็นกอนะครับ สามารถแตก หน่อได้ให้ ส่วนความกว้างของดอก รองเท้านารีดอยตุง ก็ น่าจะไม่เกิน 10 เซนติเมตรนะครับ 10 เซนเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก้านตั้งตรงนะครับ ก้านดอกจะไม่ค่อยสูงมาก ส่วนกลีบดอกด้านบนที่เป็นโล่เนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับ ส่วนช่วงที่เป็นกระเป๋าหรือว่ารองเท้าเนี่ย จะเป็นสีเหลืองทองนะครับ การเพาะเลี้ยงผมก็จะเน้นก้อนหินเป็นพิเศษนะครับ แต่ก็ยังคงใช้พวก กาบมะพร้าวพวกถ่านนะครับ ก้อนหินเนี่ยสามารถเก็บจาก ก้อนหินในแหล่งธรรมชาติได้เลยนะครับ แต่ถ้าบ้านใครอยู่ในตัวเมืองอยากจะลองเพาะเลี้ยงดู และก็ไม่สามารถเก็บหินจากธรรมชาติได้ ก็โลกโซเชียลเลยครับ สามารถสั่งซื้อหินภูเขาไฟได้นะครับ หินภูเขาไฟเนี่ยน้ำหนักจะเบาครับ สะดวกในการเคลื่อนย้าย ก็สามารถนำมาปลูกได้นะ เมื่อเราได้ก้อนหินได้กาบมะพร้าว ได้ถ่าน หรืออาจจะผสมดินนิดหน่อย พวกใบก้ามปูนิดหน่อยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกแบบไหน แต่ว่าก้อนหินและก็ กาบมะพร้าวเนี่ยอย่าให้ขาดนะครับ ได้มาแล้วเราก็รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็ใส่พวกก้อนหินพวกถ่าน ผสมกันไปครับ หินสักก้อนถ่านสักก้อน กาบมะพร้าวสักหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็เอา รองเท้านารีเนี่ยมาใส่ไว้ตรงกลางนะครับ กลางกระถางก็จัดให้สวยงาม อย่าให้เครื่องปลูกไปทับโคนของรองเท้านารีมากนะครับ เพราะว่ารองเท้านารี เวลาเขาแทงหนอเนี่ยจะแทงจากโคนที่ติดจากรากเลยนะครับ ถ้าเราไปถมเนี่ยทำให้หนอเขาขึ้นไม่ได้นะครับ ดีไม่ดีทำให้หนอเน่า โอ้เป็นเรื่องเลยครับ <laughs> ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ